อธิบายด้วยอธิบายด้วย
นี่ นี่กำลังขึ้นดอยผาฮิก <laughs>
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ดอยผาหมีแล้วตอนนี้คือดอยผาฮิก เออ
โอ้ยทางเล็กมาก
แม่เด็ก
ต้องเป็นกระบะนะครับ
ไปไปเย
ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก
้ เข้ามาอยู่แล้ว
อืม
เข้ามาอยู่
ดูทางให้พ่อดูทางให้พ่อดูดูดูโค้งมาก
พ่อ
ๆอย่า
เข้ามาอยู่แล้ว
เกียร์หนึ่งถ้ารอบไม่ได้นี่
อ้าแม่
เห็นไหม
ดับเลยนะเนี่ย
อาคาแถวนี้นี่โอ้โหเจริญมีเงินอีก
แม่
โอ้ยมีรถมาอีก
แม่
อืม
แม่ แม่โต
โอ้โห
แม่
โอ้โห
มาหน่อย
ภูหมอกผาฮิโอ้โห
มาหน่อยคาตาอะไรหมา
อืม
หน่อย
นี่มีกาแฟป่ะเนี่ยกาแฟโอ้มีกาแฟนี่หว่า
มาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหน่อย
แม่มาหน่อยวินนี่แม่
โอ้ยยะ
แม่แม่โต
อืม เออ
ที่นี่มีสัญญาณหรือเปล่าไม่รู้
เออเออเออ อืม
โอ้ยยะ
อืม
Happy day to you you Happy day to
เฮ้ย แล้วกูจะไปทางไหน เนี่ย
you you Happy day to you you
ห้ามเข้าอ๋ออันนั้นไม่ให้เข้า
Happy day to you Happy day to you you
อ้าวเรามาตั้งไกลแล้ว อ้าวอันนี้อีกทางหนึ่งนี่อีกทางหนึ่งเหรอ
Happy day to you you you
ภูเขาอ่ะ
Happy day to you you
แล้วที่เมื่อกี้น้องคนนั้นเขา
Happy day to you you
ยืนถ่ายอยู่ตรงไหนเนี่ย
Happy day to you
แล้วเราจะขึ้นไปไหนตอนน่ะ
you
ไม่รู้ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้ว
แม่
อืมอืม
ยิงยิงเดินออกดาวแล้วแม่น่าจะให้เขาคอ
อืม โอ้
อ้าวผาฮีมีแค่นี้เหรอ
ตาย
ใช่แล้ว
หมดแล้ว
เออ
ทางไหนก็ไม่ให้รถเข้า
เออฐานทหารนี่
ทหารช่องแม่ทหารช่อง
ทหาร
น้องจะให้น้องกินแต่เยอะ
อืม น้อง
ดึง
อืมยังยังยังอย่าเพิ่งปลูกสิ น้องน้องร้องให้แบะแบะแบะ
กิโลเมตรที่ยี่สิบหก
อืม ไม่เคยมานะ ก็เลยไม่รู้ว่าจุด
น้องจะให้น้องกับเป็ดอันนี้
น่าจะเลยมาแล้วล่ะนู่นไงนั่นวิววิววิวนั่นน่ะ
ใครมาแล้ว เดี๋ยวก็มาปี
น่าจะสุดแล้วแหละหมู่บ้านอะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ก็ไม่ให้เข้าไหนก็ไม่ให้เข้าอ่ะอะไร
แล้วคนนี้จะขึ้นไปถึงไหนเนี่ย ตามคนนี้เหรอ
ตามทำไมเราก็ไปของเราดิโอ้ สิบหกองศานะครับที่นี่ดูอุณหภูมิภายนอก สิบหกองศาครับ
ถามพี่ตำรวจสิเออพี่ทหารสิจอกัน อืมถามสิ
ถาม
ถามว่าไปไปไปไหน
ถามก่อนถามก่อน
ไปไหนนะไปไหน
พี่ครับ
ครับ
บ้านผาฮีนี่มีแค่ข้างล่างนี่เหรอ
อ่าเขาปิดหมู่บ้านนะพี่
โอ้
โควิดครับ
โอ้ก็ว่าทางไหนก็ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
อ๋อพี่จะไปไหนครับเนี่ยครับ
ก็ว่ามาผาฮีนี่แหละ
อ๋อมามา
ที่มีมีที่เขานั่งถ่ายรูปอ่ะ
พี่ต้องขึ้นไปบนฐานก็ได้ครับฐานช้างมูบอะครับที่ว่ามีร้านกาแฟมีวิวสวยๆครับ
อ๋อ อ๋อมีไหม
ครับ
อ๋อผม
ประมาณสามกิโลพี่
อ๋อผมเพิ่งมาครั้งแรกผมไม่รู้
ขึ้นไป อ๋อครับครับ ขึ้นไปสามกิโลครับ
ครับผม
ทางไง
อยู่ติดถนนเลยฐาน
อ๋อ
ทางไงกับพี่ทหารบายบายสิ
ขึ้น
บ๊ายบ
ขอบคุณครับ
ไป มันจะวิวสวยอะครับ
าย
ครับครับ
ไปถ่ายรูปกินกาแฟอะไรตรงนี้เขาปิดหมู่บ้านนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ก็กินกาแฟมาแล้วตรงผาหมี
อ๋อครับ ลองขึ้นไปถ่ายรูปดูครับสวยครับ
ครับขอบคุณครับ
สามกิโลครับ
ครับ
นี่ที่ที่อยู่นะเออ ทหารนี่อยู่แบบลำบาก
ถ้าหาหนูนี่
อืม
ทหารมีทหารตลอดทางนะครับ เพราะว่าที่นี่ติดชายแดนเมียนมานะครับ
แม่
นี่เฮ้ยเราเราทำไอ้นี่ได้นะ
นอนนอนปีนี้ แม่
ถ่ายไปเรื่อยๆดูกาแฟครับกาแฟต้นกาแฟถ่ายถ่ายต้นกาแฟได้เถอะ
นอนตุ๊บ แม่ ทำไมจะใจกับชี เอ้า
ถ่ายต้นกาแฟ
อันนี้
จริงๆถ้าเราจะถ่าย
บอก ดีๆ
ถ่ายวิดีโอมันต้อง เนี่ยถ่ายไปเถอะแนวแนวตั้งนี่แหละ จริงอ่ะถ้าเราจะไปลง YouTube อ่ะมันต้องถ่ายแนวนอน สามกิโล
นี่ต้นกาแฟนะคะพี่น้องครับ ไปอย่างนี้นะ ถ้าใครมาเที่ยว